พี่น้ามาแล้ววัยรุ่นเอ้ยวันนี้พี่จะมาสุ่มมีดใหม่ซะหน่อยแม่งโคตรเท่เลยสัสในเมื่อเราเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนคำว่าของมันต้องมีนี่พลาดไม่ได้เตรียมคูปองไว้2,000จะพอหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันในคลิปแล้วกันนะพี่น้องนี่เป็นคลิปแรกของพี่เขาเปิดไปเดินไปเลยแล้วกันเลยกล่องแรกยอช้าอยู่ใหญ่โอ้โหฟ้ามาเลยสัตว์เอ้ยไม่มีอะไรออกมาเลยนอกจากเกลือก็ต่อไปอย่าให้เสียจัดไปเลย250คูปองสิวจิ๋วสีฟ้าเลยสัตว์ไอ้โอ้ยคุ้มต่อเนื่องกันไปเลยพี่น้องจังหวัดจะได้สีทองทองแม่ฟ้าแล้วอยากจะหัวเราะเป็นภาษาตุรกีต่อเนื่องกันไปเลยครับอย่าไปหยุดยั้งจังหวัดจะได้สีทองนั่นใหญ่มาแล้ว มันคืออะไรมันคืออะไร เอามาทำพระบิดามึงเหรอไม่ได้เล่นตัวนี้ ไปอ๋อแต่ก็ดีเผื่อไว้อนาคตมันเก่งจะได้กลับมาเล่นเอาไปกันต่อเลยอยากได้ต้องลุยต่อเท่านั้นโทษทีชีวิตพี่เกิดมามีแต่คันเร่งไม่มีเบรกโอ้โหเกิดอีกแล้วตัดไปเลยลุยต่อกล่องที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะแต่ที่เรารู้กล่องเนี้ย ทองอลาม <laughs> แล้วมันคือ โอ้โห มีดกูอยากได้มีดไม่ใช่ skin ปืนโอ้ เอ้าหลบไปกันต่อ แน่เริ่มจะชินกับสีฟ้าแล้วไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยสัตว์สีทองดิให้แม่งเกลือแล้วโอ้ กดจนคูปองจะหมดแล้วสีทองแม่งออกมา3อันไม่ใช่มีดสักอันเลยแม่งกูจะเหมากระดานอยู่แล้วจะไม่ออกจริงเหรอแต่ลูกทองแล้วที่ยังไม่ได้เนี่ยกูละกราบขอร้องละครับ GM ช่วยส่งสีทองไว้เป็น skin มีดมาให้ผมหน่อยเถอะตอนแรกก็ตื่นเต้นดีหลังๆกูเริ่มกดจนท้อและชิบหายไม่ออกมาเลยโอ้ยทองไว้ให้มันมาแล้ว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  กูเลยอยากจะปาโทรศัพท์ทิ้ง ไปลุยกันต่อไปเลยเฮ้ยไม่ต้องกลัว เอ้าหมดแล้วจัดเอ้ย2,000 <laughs> คูปองเยี่ยงเอาเป็นว่าคลิปนี้มึงก็ดูเองแล้วกันแม่งเกิน 2,000 คูปองไปแบบเห็นๆเลยเพราะไม่สวยอันนี้แต่ว่าผมก็กดจนได้มาเป็นที่ครอบครองเรียบร้อยแล้วส่วนทั้งหมดที่ผมกดไปประมาณ 2,500 คูปองนั่นเองนะครับผมเลยมานิดเดียวถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนมีเทคนิคการเปิดกล่องดีๆเฟี้ยวๆเซียนๆแบบไม่ต้องเสียตังค์เยอะก็บอกผมด้วยและกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้ำผมต้องลาไปก่อนครับแล้วเจอกัน Bloodstrike ในคลิปหน้าคลิปแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับเพิ่งหัดเล่นหน้ากากบ่อยก็อย่าตกใจผม stream เกือบทุกวันเลยในช่อง TikTok นะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ